โอ้โหดูผักที่อยู่ในสวนของเรานะ พืชผักสวนครัวที่ชื่อว่าต้นทูนนะ ต้นคูนหรือออดิบนะ ก็สามารถกินได้ฮะเป็นพืชตระกูลบอนนะ ใครไม่รู้จักบ้าง ทางอีสานเราเรียกว่าต้นทูนนะ ใต้จะเรียกอ้อดิบ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้สัตหีบเราฝนตกกันทั้งวันเลยฮะนะ ไปไหนไม่ได้ฮะ น้าเล็กก็ เลยไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปอะไรที่ไหนเลยนะ ก็มองในสวนเราเนี่ยแหละโอ้โหดูต้นกล้วยของเทพมิตรเนี่ยกำลังงามเลยฮะเนี่ย มีทั้งออกปลีนะเนี่ยออกลูกแล้วเนี่ยนะฮะสวยๆกล้วยหอมทองของเทพมิตรถือว่าสุดยอดเลยเนี่ยนู่นนะนั่นก็ออกปลีสวยๆนะ แต่วันนี้นะ เรามองไปที่สวนเห็นใบไม้ใบใหญ่ๆนะเนี่ยสวยมากๆนะ ถ้าคนไม่รู้จักก็อาจจะเรียกว่าบอนก็ได้นะ ก็มันก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันนะนะตระกูลเดียวกันกับพวกบอนนี่แหละนะก็มีหัวใต้ดิน นะต้นนี้เขาจะเรียกว่า ต้นทูนนะนะทางอีสานเราเรียกว่าทูน ทางใต้อาจบางที่อาจจะเรียกว่าคูนหรือว่า ออดิบนะ เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็น ผักพื้นบ้านนะที่ยัง ถือว่าสุดยอดนะเรื่องของการทำอาหารนะ คนใต้นิยมเอาไปทำแกงส้มนะเป็นแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองกันนี่ฮะ เราก็มีเก็บอนุรักษ์เอาไว้นะนาเล็กนี่ ชอบอนุรักษ์ไว้นะ มีปลูกไว้ตามรั้วตามสวนเนี่ยไม่ยอมทิ้งฮะ เสียดายของ <laughs> เดี๋ยวเวลาวันที่เราอยากจะหามาเนี่ยมันไม่มีเนี่ยโหมันเสียดายเราเคยมีเราต้องเก็บไว้นะ นี่แหละ ก็สามารถที่จะไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะไม่ว่าจะ ทำ แกงส้มทำผัดนะหรือสามารถกินดิบได้ด้วยนะกินเป็นผักเครื่องเคียงต่างๆได้นะ เนี่ยกินกับส้มตำกินอะไรก็ได้นะ คนใต้นี้นิยมเอาไปทำเป็นผักเครื่องเคียงนะถาดใหญ่ๆให้เลยฮะกินกินน้ำพริกเนี่ยถือว่าอร่อยมากๆนะ เนี่ยก้านของเขาเนี่ยแหละที่เขาเอาไปทำแกงกันนะ ก้านมันจะมีเหมือนฟองน้ำเลยเวลา ตัดแล้วก็ปอกเปลือกออกนะสามารถที่จะกินดิบได้ ใบสวยงามใบใหญ่มากๆนะ นี่ให้ดูมือน้าเล็กนะ เนี่ย ดูฮะ ต่างกันลิบลับเลย เนี่ยมีฝนตกก็เนี่ยมีน้ำกลิ้งบนใบ ทูนหรือใบคูน เราอาจจะบอกว่าน้ำกลิ้งบนใบบอนก็ได้นะ นี่ใบใหญ่ฮะนะ สวยงามเลย นี่ละผักพื้นบ้านนะเราก็ควรรู้จักกันไว้บ้างนะฮะ อย่าไปมองว่ามันเป็นบอนซะอย่างเดียว อันนี้ไม่คันนะครับนะสามารถกินได้นะกิน ก้านเขาได้ ไปปอกเปลือกก่อนหรือแล้วก็ เอาไปทำแกงทำผัดนะ จิ้มลาบจิ้มก้อยนะแล้วก็กินเครื่องเคียงพวกน้ำพริกต่างๆ ถือว่าสุดยอดเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเก็บมาฝากก็เก็บต้นบอนเนี่ยแหละเอ้ยต้นไอ้ต้นทูนเนี่ยแหละฮะหรือว่าต้นคูนนะ นะบางทีเรียกต้นคูนแต่อย่าไปนึกถึงไอ้ต้น ต้นดอกคูณนะฮะไม่ใช่ฮะคนละอย่างนั้นคูณนอนเนนนี่คูณนอนหนูนะฮะ หรือว่า ทางใต้จะเรียกกันออดิบนะ หรือออดิบแล้วแต่จะเรียกกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ